ตอนนี้วิดีโอที่คุณโพสต์จะเป็นคลิป Reel แล้ว ตอนนี้วิดีโอที่คุณโพสต์จะเป็นคลิป Reel แล้ว หมายความว่าอย่างไรหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook มาและก็ มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการโพสต์วิดีโอและหลายท่านเข้าใจว่าอย่างไรนะครับ ตามเนื้อหาที่เขาระบุมานั่นก็คือนะครับ เรายังสามารถโพสต์ คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ที่มันเป็นคลิปยาว คุณกำลังคิดอะไรอยู่ตรงที่คลิปยาว และคลิปสั้นก็คือโพสต์ที่ตรงคำว่า Reel Reel ตัวนั้นครับ เราโพสต์ตรงนี้ปกติ แต่แต่ความหมายตรงนี้ก็คือนะครับ การประมวลผลแดชบอร์ดมืออาชีพ การเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะครับ มันจะถูกมาประมวลผลเป็นอันเดียวกัน จะไม่ได้แยกแยะว่ารายได้ตัวนี้เกิดจากคลิปยาว รายได้ตัวนี้เกิดจากคลิปสั้น การประมวลผลนะครับ มันจะรวมเป็นก้อนก้อนเดียวกัน แต่ก่อนเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการแยกแยะจำแนกในเรื่องของข้อมูลต่างๆ ตรงนี้มันจะแยกออกมา อันนี้คือวิดีโอนะ อันนี้คือคลิปสั้นนะนะครับ มันจะแยกให้ แต่ตอนนี้มันจะรวมเป็นอันเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ในเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> มันเป็นแบบไหนนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เมื่อเราแตะเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ แล้วดูเมนูตรงคำว่าข้อมูลเชิงลึก ข้อมูลเชิงลึกนะครับ การแจ้งเตือนของ Facebook นะครับ ใหม่ล่าสุด ตอนนี้วิดีโอของคุณนะครับที่โพสต์บน Facebook จะเป็นคลิป Reel แล้วตอนนี้ข้อมูลเชิงลึกของคุณ สำหรับคลิป Reel และวิดีโอที่โพสต์ก่อนหน้านี้จะรวมอยู่ด้วยกันภายใต้ส่วนของ Reel แล้วนั่นก็คือหมายความว่านะครับ ไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่ลงไปนะครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ยข้อมูลต่างๆนะครับจากคลิปสั้นและก็คลิปยาวเนี่ยมันจะถูกประมวลผลมารวมกัน จะถูกประมวลผลมารวมกันอยู่ที่เดียว แต่ก่อนเนี่ยคือไอตัวรายได้จากวิดีโอมันก็จะแยกถูกต้องไหมครับ รายได้ในส่วนของคลิปสั้นมันก็จะแยก ตอนนี้คือมันเหมือนกับมันเหมาจ่ายให้เรา เป็นระบบแบบเหมาจ่าย นะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าในส่วนของคลิปยาวได้เท่าไหร่คลิปสั้นได้เท่าไหร่นะครับ มันรวมเป็นเนื้อหาเดียวกัน มันรวมเป็นรายได้อันเดียวกัน เราไม่สามารถแยกแยะได้นะครับในเรื่องของรายได้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเก่าไม่ว่าจะใหม่นะครับ มันก็คืออันเดียวกันนั่นเอง เห็นคำว่าคลิป Reel ไหมครับ ตรงสี ฟ้าตรงนี้ใช่ไหมครับ ยอดดูทั้งหมดนะครับ มัน ห้าจุดสอง แสน ห้าจุดสอง แสน แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะแยกว่าวิดีโอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คลิปสั้นเท่าไหร่ รูปภาพเท่าไหร่ สตอรี่เท่าไหร่ หลายรูปภาพเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือมันรวมเป็นอันเดียวกันเลยเนาะ อันนี้ให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าระบบเนี่ยคือมันรวบรวมไว้ให้เราเป็นที่เดียวกัน เราไม่สามารถแยกแยะได้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ ตอนนี้วิดีโอของคุณบน Facebook จะเป็นคลิปสั้นนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้แต่เข้าไปดูครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้วิดีโอทั้งหมด ที่คุณโพสต์บน Facebook ก็จะจะเป็น นะครับคลิปสั้นนะครับ เราทำวิธีการสร้างสรรค์ผลงานของคุณ ตอนนี้คลิปเดียวยาวได้มากกว่าคลิปสั้นอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะอะไรดังที่ผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันก็แจ้งมาเราแบบนี้มันไม่สามารถแยกแยะได้ มันรวมรายได้ไว้ที่เดียวนะครับอย่างที่ผมบอกนะเป็นการเหมาจ่าย <laughs> นะครับอ่ะเราก็ทำกันต่อไปนะครับ อย่างน้อยมันก็ยังมีรายได้เกิดขึ้นก็แล้วกันนะครับผม ตรงนี้ใครได้รับการแจ้งเตือนกดคำว่าเข้าใจแล้วนะครับ มันก็จะหายไปแค่นั้นเองนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของระบบของ Facebook ที่มันมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยก็แล้วกันนะครับ